สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ของดีอีสานบ่าย Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ คำเตือนจากคนโบราณ 22 ข้อห้ามทางไสยศาสตร์ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ใจไม่ถึงอย่าลองดีท่านผู้ฟังครับ ไสยศาสตร์เป็นลัทธิความเชื่อ และก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล หลายๆท่านเคยอาจจะได้ยินคำเตือนหรือคำสอนจากคนเฒ่าคนแก่ในบ้าน ว่าห้ามทำอย่างนั้น ห้ามทำอย่างนี้ บางท่านอาจจะรู้สึกรำคาญ แต่ท่านรู้หรือไม่ว่าคำเตือนนั้น มันคือความหวังดี ทางช่องของดีอีสานบ่าย Kruchok ขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ 22 ข้อห้าม ทางไสยศาสตร์ ที่คนโบราณเตือน ใจไม่ถึงอย่าลอง 1. ห้ามผิวปากเวลากลางคืน เชื่อว่าจะโดนคุณไสยที่ล่องลอยอยู่ 2. ห้ามโพกหัวหรือสวมหมวกในวัด หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เชื่อว่าหัวจะล้าน 3. ห้ามบ้วนน้ำลายลงโถส้วมเชื่อว่าวาจาจะเสื่อม 4. ห้ามนั่งบนขั้นบันได เพราะผีบ้านผีเรือนไม่ชอบ 5. ห้ามนั่งบนหมอนเชื่อว่าคาถาจะเสื่อม 6. ห้ามเล่าความฝันในขณะที่ทานข้าว เชื่อว่าแม่โพสพท่านไม่ชอบ 7. ห้ามเดินข้ามหนังสือเพราะเชื่อว่าจะเรียนไม่จำ 8. ห้ามนุ่งผ้าเปียกเข้าบ้าน เพราะเชื่อว่าผีไม่กลัว และจะทำให้ปวดท้อง 9. ห้ามหญิงมีครรภ์ ไปงานศพ เพราะจะมีวิญญาณติดตามมา 10. ห้ามดมดอกไม้ที่จะนำไปถวายพระ เพราะเชื่อกันว่า เป็นการบูชาไม่ควรนำมาดมก่อน 11 ห้ามหลับเวลาฟังพระเทศน์เชื่อว่าชาติหน้าจะเกิดเป็นงู 12 ห้ามเอาของคืนเมื่อให้ผู้ใดไปแล้ว เชื่อว่าจะเป็นเปรต 13 ห้ามกวาดขยะกลางคืน เชื่อว่าผีไม่คุ้มและกวาดทรัพย์ออกหมด 14 ห้ามตัดเล็บกลางคืน เชื่อว่าอายุจะสั้น 15 ห้ามลอดไม้ค้ำต้นกล้วยและก็ไม้ค้ำบ้าน และก็ห้ามลอดราวผ้า และก็ห้ามลอดใต้แขนคนอื่น เพราะจะทำให้ของเสื่อม 16 อย่าให้ใครข้ามหัว เพราะจะทำให้อาคมเสื่อม และของทุกอย่างเสื่อม 17 ห้ามด่าแม่ผู้อื่น เพราะสาลิกาลิ้นทองจะเสื่อม 18 คนสักยันต์ห้ามกินฟักแฟงบวบน้ำเต้า และก็ปลาไม่มีเกล็ด เพราะเชื่อว่าหนังจะไม่เหนียว 19 หากไปในสถานที่ที่แปลกๆห้ามทัก เมื่อได้ยินเสียงแปลกๆ เพราะเชื่อกันว่านั่นก็คือคุณไสยหรือของไม่ดี หากใครทักจะเข้าตัวทันที 20 ห้ามนอนหันหัวไปทางทิศตะวันตก เพราะเชื่อว่าวิญญาณจะออกจากร่าง อีกอย่างหนึ่งเป็นทิศที่หันหัวของคนตาย 21 ห้ามขึ้นบ้านวันเสาร์ เผาศพวันศุกร์ โกนจุกวันอังคาร แต่งงานวันพุธ เพราะเป็นอัปมงคล 22 ห้ามเคาะจานข้าวเวลารับประทานอาหาร โบราณท่านถือว่า ห้ามเคาะจานข้าว เพราะจะเป็นการเรียกวิญญาณที่พเนจร เมื่อได้ยินเสียงเราเคาะจาน ก็จะพากันมาแย่งเรากินข้าว กินอาหารหวานข้าวของท่าน ต้องเคยเห็นเวลาเราไปไหว้ศพหรือวันไหว้สำคัญ เราจะจัดชุดสำหรับพวกผีไม่มีญาติ แล้วก็ทำพิธีเรียกมากิน โดยใช้การเคาะถ้วยชาม ดังนั้นผู้ใหญ่จึงถือมาก ห้ามลูกหลานเคาะจานชามเวลากินข้าว อย่างไรก็ตาม ไสยศาสตร์หรือข้อห้ามก็เป็นศาสตร์หนึ่ง ซึ่งมีความเชื่อเป็นฐาน สามารถเป็นที่พึ่งของคนไทยในระดับหนึ่ง ถ้ายังหาที่พึ่งอื่นอีกไม่ได้ ถ้าสามารถพิสูจน์ให้เห็นถึงเหตุผล ที่อยู่เบื้องหลังความเชื่อก็จะเป็นการดี ทำให้เราเชื่อได้อย่างถาวร พร้อมทั้งมีปัญญาประกอบ คุณใส่ใดก็ตาม เหตุของการข้อห้ามต่างๆนั้น ห้ามเอาไว้เกี่ยวกับการปฏิบัติตน มีอีก10ข้อห้าม ในเรื่องบ้าน ที่โบราณมีความเชื่อว่าไขความลับ ที่ว่ากันว่า ทำแบบนี้เจอดีแน่ๆ10ข้อห้ามที่โบราณว่าไว้ไม่ควรทำตอนอยู่ในบ้าน แท้จริงแล้วเป็นอย่างไร ทำไมไม่ควรทำ ทำแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ตามไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ เชื่อว่าเกือบทุกคน ต้องเคยโดนผู้ใหญ่ทักว่าห้ามทำอย่างนั้นอย่างนี้ ทำโน่นทำนี่ในบ้านเป็นประจำ บางก็ว่าห้ามเหยียบธรณีประตูเพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ บางก็ว่าห้ามร้องเพลงตอนอยู่ในครัว เพราะจะได้สามีแก่ งานนี้หลายคนก็เลยอดสงสัยไม่ได้ว่า ความเชื่อโบราณนี้มาจากไหน มีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วจะเชื่อได้จริงหรือไม่ 1. ห้ามเหยียบธรณีประตู หลายคนคงเคยได้ยินในเรื่องของที่ผู้หลักผู้ใหญ่ สั่งห้ามไม่ให้เราเหยียบธรณีประตู เวลาเดินเข้าเวลาเดินออก เพราะมีการบอกเล่า90กันมาว่าที่ธรณีประตูนั้น มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาอยู่ หากจะเดินผ่านต้องก้าวข้ามให้พ้นทุกครั้ง ซึ่งจริงๆแล้วเป็นกลอุบายอย่างหนึ่ง ไว้ป้องกันอุบัติเหตุ เนื่องจากบ้านไทยสมัยโบราณ อยู่ใกล้แม่น้ำลำคลอง จึงต้องทำธรณีประตูสูงๆเอาไว้ ดักฝุ่นและก็น้ำ ไม่ให้พัดเข้ามาในบ้าน และก็ป้องกันลูกเด็กเล็กแดง คลานเล่นน้ำตกลงไปในน้ำนั่นเอง 2. ห้ามกวาดบ้านตอนกลางคืน ความเชื่อโบราณที่เล่าต่อๆกันมาว่า การกวาดบ้านตอนกลางคืน จะเป็นการกวาดเอาเงินกวาดเอาทองออกไปจากบ้าน ซึ่งแท้จริงแล้วบ้านสมัยก่อนนั้น ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ อีกทั้งบ้านสมัยก่อนส่วนใหญ่เป็นบ้านยกพื้นสูง และก็พื้นบ้านก็ปูด้วยไม้ ทำให้มีร่องเล็กๆระหว่างรอยต่อ หากกวาดบ้านตอนกลางคืนก็อาจจะเผลอกวาดของ หรือสิ่งของชิ้นเล็กๆตกลงไป ใต้ถุนบ้านแล้วก็หาไม่เจอ เพราะของไปกองรวมกับขยะนั่นเอง 3. ห้ามตากผ้ากลางคืน หรือห้ามตากผ้าข้ามคืน ว่ากันว่าคนโบราณไม่ให้ตากผ้าข้ามคืน เพราะเชื่อว่ากระสือจะเอาไปเช็ดปาก โดยจริงๆแล้วการห้ามตากผ้าข้ามคืน เป็นวิธีการถนอมเนื้อผ้า เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากหากตากผ้าตอนกลางคืนนั้น อาจจะเสี่ยงต่อการโดนขโมย แล้วก็อาจจะทำให้เสื้อผ้าที่เพิ่งซักเสร็จเปียกฝน หรือเปียกน้ำค้าง ที่สำคัญ อาจจะมีสัตว์หรือแมลงมีพิษมาเกาะตามเสื้อผ้า ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอันตรายเมื่อคนในบ้านนำเสื้อมาสวมใส่ 4. ห้ามลับมีดตอนกลางคืน ความเชื่อเกี่ยวกับการทำครัวซึ่งบอกเล่าต่อกันว่า ในของมีคมเกือบทุกอย่างมักจะมีวิญญาณสถิตอยู่ เพราะอะไร เพราะฉะนั้นไม่ควรนำมีดออกมาเล่น เพราะจะโดนผีผลัก ซึ่งจริงๆแล้ว สาเหตุหลักของการห้ามลับมีดตอนกลางคืน เนื่องจากตอนกลางคืนนั้นมีแสงสว่างน้อย ทำให้มองไม่ชัดเจน อาจจะเกิดมีดบาดได้ ส่วนตอนเล่นจะทำให้เราไม่ค่อยระมัดระวังตัว จนอาจทำให้หกล้ม แล้วก็เผลอโดนมีดแทงนั่นเอง 5. ห้ามทำให้ครัวสกปรก คนโบราณนั้นนะครับมีความเชื่อว่าห้ามปล่อยให้ห้องครัวสกปรกเด็ดขาด เพราะจะทำให้อับโชค ซึ่งความจริงแล้วหากปล่อยปละละเลยทำให้ห้องครัวสกปรก ก็จะทำให้มีเชื้อโรคหลายชนิดสะสมปนกันไปกับอาหาร และก็ทำให้คนในบ้านเกิดอาการเจ็บป่วยขึ้นได้ 6. ห้ามนั่งบนบันได อีกความเชื่อหนึ่งนะครับที่หลายคน คงเคยได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่เตือนเวลาที่นั่งเล่นบนบันได ผ่านการบอกต่อกันมาว่า หากนั่งบนบันไดจะทำให้คนในบ้าน เจอเรื่องร้ายหรือมีความทุกข์ เบื้องหลังกลอุบายนี้ก็มีไว้เพื่อเตือนไม่ให้เด็กๆนั่งบนบันได เพราะกีดขวางทางเดินของคนอื่น และอาจจะทำให้คนอื่นผู้ที่เดินสวนไปมา สะดุดหกล้มตกบันไดได้ เนื่องจากบันได บ้านในสมัยโบราณอยู่นอกบ้าน และจะมีราวจับเพียงด้านเดียว หรือบางบ้านก็ไม่มีราวจับเลยนั่นเอง 7. ห้ามเดินข้ามขั้นบันได เพราะว่ากันว่าหากเดินข้ามขั้นบันได จะทำให้ทำมาหากินลำบาก ค้าขายก็ไม่ขึ้น ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ซึ่งจริงๆแล้วความเชื่อนี้ไม่ได้แค่เอาไว้เตือนเท่านั้น แต่เป็นคำสอนที่แฝงคติไว้ด้วยว่า ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ควรทำทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่ทำเกินความสามารถ และเป็นการสอนให้รู้จักคิดว่าทำเป็นขั้นเป็นตอน ไม่ทำอะไรข้ามขั้นตอน เหมือนกับการเดินขึ้นลงบันได ให้ก้าวทีละขั้น เพราะหากก้าวข้ามก็อาจจะพลาดตกลงมาได้ 8. ห้ามนอนหันหัวไปทางทิศตะวันตก จะตกแต่งห้องนอนแต่ละทีท่านว่าก็ให้ดูในเรื่องของหลักฮวงจุ้ยให้ดี เพราะเดิมมีความเชื่อกันว่าห้ามหันหัวนอนไปทางทิศตะวันตก เนื่องจากเป็นทิศของคนตาย จะทำให้ฝันร้ายและก็หลับไม่สนิท ซึ่งจริงๆแล้ว ปกติผนังฝั่งทิศตะวันตกจะเป็นฝั่งที่รับแสงแดดตอนบ่าย จึงเก็บความร้อนไว้เต็มๆ เมื่อตกกลางคืนผนังก็จะคลายความร้อนออกมา หากหันหัวเตียงเข้าหาผนังบ้าน ด้านทิศตะวันตก ก็จะทำให้นอนไม่หลับ เพราะรู้สึกไม่สบายตัวนั่นเอง 9. ห้ามปลูกต้นไม้ ที่นำมาจากวัด ความเชื่อนี้นะครับเป็นความเชื่อที่เชื่อสืบต่อกันมา เพราะว่ากันว่า การนำต้นไม้ที่เคยปลูกในวัดมาปลูกต่อที่บ้านเป็นเรื่องไม่ดี เนื่องจากต้นไม้ในวัดถือเป็นของสูง หากใครนำมาปลูกที่บ้าน อาจจะทำให้ชีวิตตกอับ ซึ่งจริงๆแล้ว การเคลื่อนย้ายต้นไม้ค่อนข้างยุ่งยาก เพราะอาจจะทำให้รากต้นไม้เกิดความเสียหายได้ คนส่วนใหญ่จึงไม่ค่อยนิยมนำต้นไม้จากวัดมาปลูกกันที่บ้าน อีกทั้งยังเป็นกลอุบายเตือนใจอย่างหนึ่งว่า เราไม่ควรนำของส่วนรวมมาเป็นของส่วนตัวเอง เรียกว่าเราไม่ควรนำของส่วนรวมมาเป็นของตัวเอง 10. ห้ามปลูกต้นลั่นทมในบ้าน เนื่องจากอะไร เนื่องจากชื่อของต้นลั่นทม ก็ยังออกเป็นเสียงคล้ายกับคำว่าระทมที่แปลว่าความทุกข์ และก็เชื่อกันว่า หากบ้านไหนปลูกต้นลั่นทม ก็จะนำสิ่งไม่ดีเข้ามาให้ตามชื่อ ซึ่งแท้จริงแล้วลั่นทมเป็นต้นไม้ที่มียางที่เป็นพิษ และมักจะมีตัวบุ้งมาอาศัยอยู่มาก หากปลูกไว้ในบ้านอาจจะเป็นอันตรายได้ แต่ในปัจจุบัน ต้นไม้ชนิดนี้มีการนำมาจัดสวนกันอย่างแพร่หลาย และก็มีการเปลี่ยนชื่อ ความเชื่อโบราณ ก็ถือว่าเป็นกลอุบายอย่างหนึ่ง ที่คนรุ่นก่อนคิดขึ้นมา เพื่อป้องกันไม่ให้เราเกิดปัญหา หรือเกิดอุบัติเหตุภายในบ้าน เห็นอย่างนี้แล้วก็ต้องชื่นชม ในความหัวไวของคนในสมัยก่อนจริงๆ เอาเป็นว่าใครเชื่อก็ไม่มีปัญหา หรือใครจะไม่เชื่อก็ตามแต่ แต่ถ้าอยากให้คนในบ้านปลอดภัย จะทำตามไว้ก็ไม่ได้เสียหายอะไร สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ